สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตก่อนอื่นผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน และคนไทยทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนั้นปลอดภัยจากพยานอันตรายและก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในปีนี้ไปได้ด้วยกันนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษแม้ว่าวันหยุดสงกรานต์ในปีนี้จะถูกเลื่อนออกไปนะครับในประเทศไทยแต่ก็ยังคงเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับปีนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับในวันที่13เมษายนประมาณช่วง 3:45 นะครับบ่งบอกถึงการก้าวเข้าสู่วันปีใหม่ไทยนะครับตามหลักของดวงดาวที่โคจรย้ายเคลื่อนไปนะครับอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ใน12ราศี12ลัคนาเราก็จะมีดวงมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับให้กับทั้งทางผมและก็ทางทีมงานครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ท่านใดสนใจที่จะผูกลัคนาส่วนตัวดูดวงเลยนะครับก็ add LINE ID เข้ามาที่ a.yor8 เหมือนเดิมนะครับ ลัคนาราศีมังกรนะครับหรือว่าชาวราศีมังกรก่อนสงกรานต์นะครับมองว่าการเงินมีรายจ่ายหนักมากนะครับหนักมากกว่าตอนปัจจุบันนี้เลยนะครับปัจจุบันก็คือช่วงสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัสนะครับจะโคจรเข้ามาทับลัคนาของตัวเรานะครับแต่การเงินนั้นนะครับยังคงมีรายจ่ายออกไปนะครับจ่ายในเพื่อ ทำให้ตัวเองสะดวกสบายยิ่งขึ้นอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับจ่ายไปในส่วนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับออกไปอันนั้นก็ถือว่าดีนะครับเช่น เขาเรียกอะไรนะทางบ้านเราญาติเรา มีปัญหาทางด้านการเงินเราเอาเงินไปช่วยอันนี้คือเอาจ่ายเงินไปช่วยแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะครับถือว่าเป็นการจ่ายที่ถ้าทำในลักษณะรูปแบบนี้ยังเป็นในเรื่องของบุญกุศลในเรื่องของ ได้รับความอวยพรดีๆกลับเข้ามาจากบุปการีนะครับก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลัคนาราศีมังกรถ้าใครก็ตามนะครับ ยังคงมีบุปการีของเราอยู่นะครับดาวพระราหูเนี่ยนะครับยังคงโคจรอยู่ในภพอรินะครับ อยากจะให้นะครับเป็นการแก้เคล็ดให้กับดวงชะตาของตัวเราก็เอาเงินไปมอบให้ท่านนะครับแล้วก็ได้รับพรดีๆกลับเข้ามานะครับจะได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับมีชีวิตที่รุ่งเรืองสืบต่อไปนั่นเอง การงานนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็มีมุมมองว่าเริ่ม คลี่คลายนะครับเริ่มไปในทางบวกนะครับจากที่เคยเหนื่อยมากเลยนะครับก็มองว่าน่าจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นแล้วนะครับแต่เดี๋ยวพอ เข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับปลายๆตั้งแต่ปลายพฤษภาแล้วเนี่ยนะครับเข้าสู่มิถุนาเรื่อยลงไปนะครับจนถึงปลายปีนะครับในส่วนนั้นนะครับอาจจะมีความวุ่นวายนะครับมีความสับสนนะครับหลายๆสิ่งกลับเข้ามานะครับโดยเฉพาะที่คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการส่งออกเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศนะครับอาจจะได้รับอิทธิพลนะครับเช่นว่ามีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้น เป็นไปในลักษณะแบบนี้หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานวิจัยนะครับงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับในเรื่องของ วิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะได้รับอิทธิพลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ว่าตัว ลัคนาราศีมังกรยังคงจะต้องเตรียมรับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับ หลายๆคนอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากที่อยู่อาศัยนะครับเปลี่ยนแปลงต้องไปอยู่ใกล้ที่ทำงานบ้างหรือเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเช่นเป็นที่ทำงานอะไรเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าเปลี่ยนงานไปเลยนะครับแบบนี้เข้ามาก็ได้นะครับโดยที่ ตัวเรานั้นไม่ได้คาดหวังนะครับเพราะว่าได้รับอิทธิพลของดาวแรงๆนะครับที่มีอิทธิพลเข้ามาบางทีเหมือนลักษณะว่าเป็นคลื่นใต้น้ำแบบนี้นะครับพอ เดี๋ยวพอช่วงมิถุนายนไปแล้วนะครับอาจจะรับอิทธิพลในส่วนนั้นนะครับกลับเข้ามาก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีๆนะครับเสาร์เองนี่นะครับโดยปกติแล้วเสาร์ทับลัคนาผู้ใดมักจะมีความเหนื่อยหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเดินพระเสาร์ท่านเดินมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์เองจะเป็นดาวเจ้าเรือนของตัวเราอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับที่พระเสาร์โคจรเข้ามาตั้งแต่ช่วง2มีนาแล้วนะครับทำให้ว่าลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับอาจจะต้องได้รับความเหน็ดเหนื่อยจากเรื่องของการงานมีการแข่งขันกันมากนะครับหรือว่ามีงานเพิ่มเติมเข้ามานั่นแหละนะครับทำให้ผลงานเราดีนะครับผลงานเราเด่นเลยนะครับแต่ว่าเหนื่อยมากนะครับพอมันเหนื่อยมากก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพที่จะเกิดขึ้นของตัวเรานะครับพระพฤหัสเองเนี่ยนะครับพระพฤหัสโคจรเข้ามานะครับมาจากวินาศนะด้วยนะครับมาจากภพสัจชะด้วยนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าสภาพแวดล้อมบางครั้งมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วตัวเราเนี่ยแหละครับ ได้รับอิทธิพลนะครับทำให้มีโอกาสเจ็บป่วยนะครับได้มากกว่าลัคนาอื่นๆนะครับถึงแม้ว่าเดิมทีลัคนาราศีมังกรจะเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงนะครับแต่ในช่วงจังหวะหลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ในช่วงจังหวะนะครับเดือน ตั้งแต่ 22 มีนาไปเลยแล้วกันนะครับเลื่อนลงไปนะครับจนถึงประมาณพฤษภาคมนะครับช่วงนี้ดาวพระอังคารนะครับโคจรเข้ามาทับลัคนาตัวเรา พอทับลัคนาตัวเราเนี่ยนะครับมาร่วมกันกับดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์กับดาวพระอังคารเมื่อโคจรมาร่วมกันครั้งใดนะครับหมายถึงว่าดาวคู่ศัตรูนะครับ สำหรับ บุคคลส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะได้รับอิทธิพลไปในแง่ลบแต่บางบุคคลเนี่ยกลับกลายเป็นไปในเรื่องของทางบวกนะครับให้กับดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้น พูดโดยภาพรวมแล้วนะครับ พระอังคารเจอพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูมาทับลัคนาของตัวเราอาทิตย์นะครับที่ ยังเดินอยู่นะครับ ก่อนเมษาเนี่ยนะครับโยกใส่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่มันจะเกิดขึ้นบางคนเบาๆหน่อยเช่นผ่าผลไม้มีดบาดมืออันนั้นก็เบานะครับแต่ว่าถ้าแรงหน่อยนะครับการเดินทางโดยใช้จักรยานยนต์นะครับเดินทางโดยรถไฟนะครับ อาจจะประสบอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าสภาพแวดล้อม รอบๆบ้านเนี่ยนะครับมีปัญหาเขตไหนเป็นเขตก่อสร้างเขตไหนเขาทำงานอยู่นะครับอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะครับอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของตัวเรานะครับอันนี้ก็เตือนเอาไว้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากแต่แค่ใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นแล้วกันนะครับเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเท่านั้นเองนะครับก็จะดีขึ้น หลายๆคนนี่นะครับ บ้านมีสวนนะครับก็ต้อง ดูแลรอบๆบ้านหน่อยอย่าให้รกนะครับเพราะมีโอกาสพบเจอนะครับสัตว์เลื้อยคลานนะครับพวกงูพวกอะไรแบบนี้นะครับเข้ามาสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรได้นะครับ ทีนี้นะครับดาวคู่ศัตรูก็จะโคจรมา รวมกันแล้วเห็นไหมครับว่ามีพระอังคารพระเสาร์พระพฤหัสนะครับรวมถึงอาทิตย์โยกใส่ก็เลยทำให้ว่าบางครั้งหงุดหงิดง่ายนะครับหงุดหงิดง่ายมากไปหน่อยนะครับเลยทำให้ว่ามีโอกาสนะครับทะเลาะเบาะแว้งกับพี่น้องคนในบ้านรวมถึง เพื่อนเพื่อนร่วมงานของตัวเราได้ด้วยนะครับ จึงเป็นเรื่องที่ควรนะครับที่จะต้องใจเย็นๆในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ ในเรื่องของทางด้านความรักกันบ้างนะครับความรักเนี่ยครับก็ยังคงมองว่ายังไปได้เรื่อยๆนะครับคนโสดยังมีโอกาสนะครับพบเจอคนรู้ใจนะครับเข้ามาดูแลกันและกันนะครับส่วนสำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับก็มองว่าถ้าจะมีปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นก็มาจากตัวเราซะมากกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของดาวบาปเคราะห์นะครับอย่างพระอังคารพระเสาร์พระพฤหัส นะครับเป็นดาวพระพฤหัสเป็นสุภเคราะห์นะ เข้ามารวมตัวกันนะครับทับลัคนาของดวงชะตาของตัวเราทำให้มันเกิดความตึงเครียดอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรานั่นเองนะครับเป็นคนที่จะนำความทุกข์นะครับไปให้คู่ครองคนรักของเรานะครับ อันนี้ก็มาถ้าเราทำใจดีๆสบายๆนะครับความรักของเราก็ไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะมองว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะกลับเข้ามามีผลเสียนะครับให้กับดวงชะตาของตัวเรานะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่โชคดีไปแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆคนทุกๆท่านนั่นเองครับ สรุปนะครับโดยภาพรวมนะครับเป็นห่วงในเรื่องของการงานนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรอย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินก็มองว่าบริหารจัดการได้ ในเรื่องของความรักก็มองว่าบริหารจัดการได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องงานอย่างเดียวนะครับที่อย่าใช้อารมณ์เข้าไปร่วมนะครับอย่าไปทะเลาะกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับแล้วทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็จะเป็นไปในแง่บวกให้กับดวงชะตาลัคนาราศีมังกรเรื่อยๆไปเลยนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆคนนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญการเงินงอกเงยมากมายนะครับมีโชคดีเข้ามาตลอดทั้งปี63สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความมั่นคงทางด้านการงานและความรักสุขสมหวังตลอดทั้งปี 2563 นี้เลยนะครับขอบพระคุณครับ